สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AppDee บอกต่อนะ วันนี้เราจะมาเสนอแอป Snap Edit นะคะ ก็คือแอปนี้จะเป็นการช่วยลบคนที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ เพราะว่ามันจะมีกฎหมายใช่ไหมว่าห้ามถ่ายติดคนอื่นเขานะคะ ผิดกฎหมายเนาะ อันนี้ก็เลยเอามาให้ดูกันนะคะ กดไปที่แอปเลยนะคะ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็กด Add Photo นะคะ Photo กดเข้าไปเลือกรูปได้เลย รอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะขึ้นรูป เราอยากได้รูปไหนเราก็คลิกเข้าไปนะคะ อันนี้จะเอาเป็นรูปนี้ ตัวอย่างนะคะ เป็นรูปนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่า Auto เอ ไอ นะ ซ้ายมือนี้เลย รอมันประมวลผลแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ย มันก็จะมีกรอบสีน้ำเงินสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็จิ้มไป ว่าเราจะลบอันไหนมั่งเนาะ เนี่ยซูมดูนะคะว่าเราต้องการลบอันไหนมั่ง พอใจแล้วเราก็กดคำว่า remove เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พวกคนรูปหน้าคนอะไรก็จะหายไปหมดแล้วนะคะ ถ้าใครอยากลองก็ไปโหลดแอป Snap Edit ได้นะ แล้วก็แอปนี้ก็ฟรีด้วย เวลาเซฟก็กดมุมบนขวานะคะ กดเซฟไปเลย พอเซฟเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ Image Save เมื่อกี้ก็คือเขาแบบให้ดูโฆษณาเนาะ เราก็กดเป็นไอตัวตัวเพชรสีเทาข้างล่างนะคะ เมื่อกี้ แค่นี้ค่ะ ก็จะได้รูปภาพที่ไม่ติดชาวบ้านเขาแล้ว แบบนี้นะคะ ก็ง่ายๆอย่างนี้เลย ใครชอบก็ไปหาโหลดกันได้นะคะ แอป Snap Edit เนาะ วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะคะ ถ้าใครชอบนะ วันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ